นี่ค่ะรองเท้าผ้าใบนักเรียนสีขาวหลังจากที่แค่เลซักเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตากแดดเพื่อนๆเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าขาวจั๊วเหมือนซื้อใหม่เลยค่ะไม่มีคราบเหลืองๆติดกวนใจเลยนะคะค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะก่อนอื่นเลยกลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะรองเท้าผ้าใบสีขาวเนี่ยเป็นปัญหากวนใจมากๆเลยเพราะว่าเวลาเรานำไปซักจนสะอาดเนี่ยแต่หลังจากที่เราตากแดดแล้วนะคะปรากฏว่ามันจะมีคราบสีเหลืองๆติดมาทำให้ไม่น่าใส่ปัญหานี้เจอกันทุกคนแน่นอนที่มีผ้าใบสีขาวนะคะมาค่ะเดี๋ยววันนี้แค่เลจะมาแบ่งทริคเล็กๆน้อยๆกันนะคะขั้นตอนแรกเลยเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำในกระมังกะปริมาณที่ให้ท่วมตัวรองเท้าของเราเนาะจากนั้นก็ใส่ผงซักฟอกลงไปให้เยอะได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะก็ตามด้วยไฮเตอร์สำหรับซักผ้าขาวนะคะทั้งหมด สี่ถึงห้า ฝาค่ะ ก่อนจะนำไปแช่นะคะเราจะใช้มือตีฟองผสมให้เข้ากันก่อนถ้าหากว่าผ้าใบสีขาวแบบนี้ที่มันมีเชือกผูกนะคะก็ให้ทำการแกะเชือกผูกออกก่อนค่ะรองเท้าผ้าใบสีขาวของนักเรียนตัวนี้เพิ่งซื้อใส่ได้แค่สองครั้งเองนะคะหมาไม่รู้ว่าหมาจรหรือเปล่าเนาะมันมาหน้าบ้านกัดขาดเลยค่ะเพื่อนๆเสียดายมากๆเลยนะคะเนี่ย จากนั้นค่ะเราก็จะแช่ไว้แบบนี้ทั้งหมด หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เมื่อครบเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะเราก็ทำการใช้แปรงค่ะถูถูออกได้เลยคราบเหลืองๆคราบดำที่ติดมาเนี่ยคราบสิ่งสกปรกจะออกง่ายมากๆเลยเพราะว่าผ่านการแช่มาเป็นระยะเวลานานนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดอีกสัก สี่ถึงห้า รอบแต่ว่าแค่เลยใช้สายฉีดแบบนี้เลยจะได้สะอาดนะคะเรียบร้อยค่ะขั้นตอนถัดไปค่ะจะเป็นขั้นตอนของการลงแป้งหรือว่าการทาแป้งให้กับรองเท้านะคะเคล็ดลับนี้นะคะจะทำให้รองเท้าของเราเนี่ยขาวมากๆขาวเหมือนซื้อใหม่เลยทาให้หนาๆให้ทั่วตัวรองเท้าได้เลยนะคะแค่เลยใช้เป็นแป้งแคแป้งอื่นก็สามารถใช้ได้นะคะอย่างเช่นแป้งทำกับข้าวขนมแบบนี้แป้งมันแป้งข้าวเจ้าอย่างเงี้ยใช้ได้หมดเลยเพราะว่าแค่เลเกอร์เคยลองใช้นะคะสามารถใช้ได้เหมือนกันทาให้หนาๆได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะจะเป็นขั้นตอนของการพันกระดาษทิชชู่ค่ะใช้กระดาษทิชชู่ม้วนละห้าบาทนะคะมาพันให้รอบๆแบบนี้เลยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดคราบสีขาวเมื่อเวลาเรานำไปตากนะคะจากนั้นก็นำไปตากแดดจัดๆได้เลยค่ะตากจนแห้งได้เลยนะ หลังจากที่รองเท้าของเราแห้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ แค่เลใช้เวลาตากครึ่งวันเนาะ เพราะว่าแดดดีค่ะ จากนั้นก็ทำการแกะได้เลย แกะกระดาษทิชชู่ออกนะคะ กระดาษทิชชู่จะแข็งมากๆ เพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่ารองเท้าเนี่ยจะไม่มีคราบเหลืองหลงเหลือติดมาเลยค่ะ และที่สำคัญรองเท้าจะขาวจั๊วะ ขาวเหมือนตอนเราซื้อใหม่เลยค่ะ ก่อนเราจะใส่นะคะ ก็ใช้รองเท้ามาเคาะเคาะให้แป้งออกก่อนค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ใครเคยทำบ้างคะตอนสมัยอยู่โรงเรียนบอกกันบ้างนะคะ ค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับเป็นทริคง่ายๆ ลองเอาไปทำกันดูค่ะ ทำได้ทั้งรองเท้าสีขาวนักเรียนหรือว่ารองเท้าผ้าใบสีขาวอื่นๆเลยค่ะ